อ๋อริดสีดวง
ครับ
ริดสีดวง
ที่มันเป็นหน่อออกจากตูดครับ
หน่อออกจากตูด
หาย
กินกี่ครั้งนานแค่ไหนครับ
ก็ประมาณไม่เกิน2 หม้อหรอก
ไม่เกิน2 หม้อ
ครับ
หม้อหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณกี่วัน
ก็
อาทิตย์หนึ่งไหม
ถ้าจืดดูก็ เปลี่ยนเลย
อ๋อถ้าจืดก็เปลี่ยน
ครับ ครับ อันนี้มันไม่ยากหรอกไม่ได้มีครูบาอะไรมากครับ
ริดสีดวงเนี่ยนะ ว้าว
โอ้
เฉพาะริดสีดวง
หายแน่นอน
พระองค์
ไม่ต้องกลัว
ก็ลูกชายนี่ก็มาขายเป็นเยอะ
คาถาพระเจ้าห้าพระองค์พุ่งดอมาเสกต้ม
ครับ ครับ ต้มเอารากมัน
เอารากมันอย่างเดียว
มาต้มแล้วกิน
ขนาดไหนปริมาณการต้ม
ก็ หมัด เป็น หมัดแค่นี้เนาะครับเนาะแล้วก็ใส่หม้อต้ม
มัดเขาสักกำหนึ่งอ่ะ
ครับหมัด สามเปาะหมัดสามเปาะ
อ๋อมัด3 เปาะ
ครับ แต่น้อยจะมาก ประกันเลยครับ มากน้อยหายหมด
เฉพาะริดสีดวงก้นหรือริดสีดวงทุกชนิด
ครับ
ว้าว
เอาหายจริงๆครับหายขาดเลยแหละ
โอเค อันนี้คุณพ่อเคย เห็นมาแล้ว
เป็นก็ตัวเองทำก็ตัวเองอะผมอะ
อ๋อ
ผมพูดเองใส่เสกเองอะ
อืม
โอ้ยผมนี่ โทษออกมาบานพ้นอะไรนี่
อืม อืม
โอ้ยบานนั่งต้องตะแคง มีคนแก่คนหนึ่งบอก เลยผมก็จำได้มาบอกไม่ยากลุกๆว่ะ ไอ้ไปขุดรากพุงดอก มาต้มกิน พระเจ้าห้าพระองค์นะ จบ
อืม เสกกี่จบครับพระเจ้าพระองค์
ก็รามก็จบเจ็ดจบนี่แหละครับ
อ๋อ
อย่างน้อยๆ
อืม3 จบ 7 จบยากนะริดสีดวงเนี่ย
ถ้าจะ วายยากครับยากยากยาก นี่ ผมเป็นก็ตัวเองเนี่ยผม บอก เอาบุญ
เอารากมัน แล้วก็มามัด
ครับ
กำหนึ่ง
ครับ
มัด3 มัด
สามเปาะ
มัด3 เปาะ มัดด้วยอะไร3 เปาะเนี่ย
ไหนอ่ะ
เอาอะไรมัด
ตอก
เอาตอกมัด
ครับ
ตอกมัด3 เปาะ
ครับ
แล้วก็เสก
ครับ
แล้วน้ำต้มเนี่ยประมาณกี่ลิตร
ก็ท่วม
ท่วม
กินกันจืด ไม่ถึงสองหม้อหรอก
โอ
ไม่ถึงสอ้งหม้อ
ว้าว
โอ้ยผมนี่ ลุกขึ้นนั่งขึ้นนี่ก้งโค้งเลยนะนั่งไม่ได้
อ๋อ
หายหมด
ว้าว
จริงนี่ครับ
ก็เป็นหมอเป่า
ไอ้
อ้าวคุณพ่อก็เป็นหมอเป่าเนี่ย
ผมเป่าได้ครับ
เอ้าทำไมไม่บอก อันนี้คุณพ่อเป็นหมอเป่าอะไรบ้าง
ผม เป่าละ ตาดงตาแดงเป่าโยกเป่ายอกเป่าอะไรผมเป่าเป็นหมด
ที่ผ่านมา โอ้อย่างนี้ต้องแลกเปลี่ยนวิชากันหน่อยนะ
ง่ายครับ
ได้นะเดี๋ยวอาจารย์จะ
ครับ
มอบตำราวิชานี้ให้เดี๋ยวมา
ครับครับ เป็น
แลกเปลี่ยนกัน
ง่ายง่ายครับ
เรียกว่าต่อวิชา
ครับ
นะโมทนาสาธุ